ว้าวเท่านั้นเลย อันนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าได้เลยนะเนี่ยครับพี่น้องดูนะต้มเป็ดฮ้อนๆครับ
โอ้ หม้อบักใหญ่หนึงว่ะเนี่ย
สิบ่ได้เฮ็ดก่อน
เอามานะครับ
สิบ่ได้
เจ้าของช่องตัวจริง สวัสดีครับก่อน ขออนุญาตใช้มือเลยดีกว่า
เอ้
กินปลาดิบมันต้องกินอย่างนี้ผมก็ไม่เคยดูช่องไหนกิน
นะ อ๋อ
โอ้
อย่างนี้นะ
เห็นไอ้เวียดนาม
โอ้สีสันน่ากินมากเลยครับ น้องอ้อยเป็นเอาไปขายหน้าร้านได้ไหมน้องอ้อยอย่างเงี้ย
ขายจานเท่าไหร่เฮ้ยลุงเด่น
ฮะก็จาน
กันเนาะ
ชวนหญิงดามาบอกหรือยังเนี่ยวันนี้ว่าชวนมาทำอะไร
ใส่มาหยังมื้อนี้เอา
ได้ยินว่ามาฉลองทรัพย์อันใด
เน่
สวัสดีค่ะลุงเด่นตะเล
ครับสวัสดีครับสัวัสดีครับ
สวัสดีคร่ บ ครัวลุงเด่น Family วันนี้จะชวน้เพื่อนๆ
โอ
FC หลายๆคน
วาระพิเศษ
วาระพิเศษวันนี้ฉลอง
โอ้โห
40,000 Subscribe
โอ้ยินดียินดียินดีน้ำยินดีน้ำอ๋
ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกท่าน
โอ้ทำไมเป็ดตัว
อ
นะจ้า
นี้อกมันหายไป
ยินดี
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามา
ด้วยปลาแซลมอน
ครับ
เป็นกำลังใจให้น้อง
โอ
วันนี้กินปลา
้
ฝ่ายกับลุงเด่น
แซลมอนมีลาบเป็ด
ตัวอ้วนตัวพี่มากเลย
ครับมีซั่วเป็ดแล้วก็มี ต้มเป็ด
ค่ะ
นะครับในมีขนมของหวาน
ค่ะ
แหม กินข้าวกันเล็กๆในครอบครัวนั่น
เป็นเริ่มเนี่ย
ค่ะ
เลย
เริ่มแค่40,000แล้ววันนี้
40,000 sub แล้วพี่น้องผ่านมา7 เดือน
7 เดือนค่
นะครับ
อ๋อที่
ะ
7 เดือน
แน่ต้องขอบคุณเนาะขอบคุณ FC ทุก
จ้า
จ้า
ท่านขอบคุณเนี่ยได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็โอ้ขอบคุณแทนลุงเด่นขอบคุณแทนไอ้
ครับ จ้า นี่
น้องฝ่ายขอบคุณแทนปองคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครอบครัวช่อง Family โอ้ดีใจดีใจน้ำไปถึงแสนถึงไปถึงแสนถึงล้านเนี่ยไว้
ค่ะเออขอบคุณค่ะ
โอ้ส
ค่ะ
แน่
าธุ
สาธุ
เด้อได้ก็ได้
สาธุสาธุ
ได้
ที่แน่ๆก็ขอขอบคุณไอ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะถ้าไม่มี
ครับขอบคุณทีมงานทุกๆ
แน่นอน
FC ทุกท่านก็ไม่มีช่อง
คน
Family มาถึงวันนี้เนาะ
ครับ ครับ
แมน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 
เดี๋ยววันนี้มีน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกมานะครับมีหญิงดามาแน่นอนนะยายทันกำลังแต่งตัวสวยๆอยู่
ค่ะ ยิงดาแล้วก็ยายทันค่ะ
แต่วันนี้นะนักเรียนก็เป็นกองหน้าให้เขา
ค่ะ
กองหน้า <laughs> คือเดี๋ยวเราจะให้นาเล่จะทำอะไรกินดีเป็ดนี่
ได้เลย ลาบผมคงจะบ่ลาบแล้ว
แต่ไม่ใช่เป็ดแช่แข็งนะครับเป็ดบ้านนี่แหละแต่ว่าเขาชำแหละมาแบบนี้
เป็ดบ้าน
ค่ะ
คือเราจะเขาเรียกว่าซั่
สัว
วเป็ด
ซั่วเป็ด
เคยทำแล้วเคยทำแล้วแต่ว่าเขาบ่เสริมไอ้มื้อนี้เขามีเมน
ครับครับนี่ มีแซลมอนมียำแซลมอนพร่าแซลมอน
ูประกอบด้วยหลายๆอย่าง
ได้เลย
ผมว่าโอ้โหทั้งของหวานยังเพียบมื้อนี้
จ้ะก็
ค่ะ ค่ะฉลองกินกันแบบครอบครัวเฮาคือเก่าตามปกติแหละเนาะ
ดีใจ ใช่
ครับ
นะก็ก่อนอื่นเลยนะทำได้ไหม
ตอนนี้ คงจะจัดการไว้เพราะจัดการไปเรื่อยๆเพราะว่ามันหลายอย่างของเด่น
ครับ
ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวอาจจะมีเมนูเสริมขึ้นมาอีกหลายๆ
ค่ะ
มี
อย่าง
รอดูด้วยกันสวัสดีจ้าน้องอ้อย มาเชิญครับเชิญครับ
เอาของหวานมาฝากค่ะร้อนๆเลย
จ้าโอ้ขอบคุณมากเลยครับโอ้ ขนมอะไรนะอย่างนี้เขาเรียกขนมอะไรนะ
บัฟเฟิลค่ะขนมรังผึ้ง
วาฟเฟิล โอ้นี่น้องอ้อยเอาขนมมาฝากครับ มาตัวน้องอ้อยเชิญเชิญเชิญ
แต่ว่าถ้าฝากช่องน้องไฟฝากขนมมันมาคือเด้
<laughs> ฝากขนมแบบถูกต้องแล้ว
เออ ใช่เหรอ
ใช่ถูกต้องเลย
อ๋อมันจะแค้นนะมันจะแค้นคอ
มันไม่แค้นเท่าไหร่หรอก
นั่นเลยเฮ็ดหยังกันนี่
เดี๋ยวนะนี่วันนี้จะมีลาบเป็ดซั่วเป็ดให้น้องอ้อยกินแล้วก็มีปลาแซลมอน1ตัว
ป้า เตอเอ้ยมาถึงกันนั่งแน่นอนเดี๋ยวไปซอยน้องฝ่ายกันเด้อจ้ะเด้อ
นะครับ จัด เลยนู่นเจ้าของช่องยังไม่
พัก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 
ของช่องซื้ออยู่
กำลังล้างผักอยู่
เมื่อนี้น้องอ้อยสิซอยอันน้องฝ่ายแท้เนี่ยน้องฝ่ายอยู่ซื้อมื้อนี้
จ้า นั่นเลยจะลาบหรือซั่วซั่วแบบ
ซั่วซั่วซั่วซอยซอยเก็บเงียบ
ซั่วอะไร
เมื่อเช้าอัน
เก็บเงียบ
ครับ
พี่กบไปกินข้าววะ
อ๋อไปไปไป
วันนี้เราไม่บ่อึกกระทึก
ครับ ซั่วแบบนั้นไหมที่ว่าโคราชอะไรอย่างนั้นไหม
เออสวด
อ๋อ
สูตรโคราชละ
นี่ผักใหม่ผักเอยแตงกวาเอยครับพี่น้องสดๆนี่ เดี๋ยวให้นาเล่ หั่นอันนี้แป๊บหนึ่งน้องอ้อยหั่นปลาแซลมอนเก่งไหม
ได้อยู่นะได้อยู่นะอับยับน่ะแบบเออแบบ <laughs> แบบเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องอ่ะ
อ๋อ <laughs> งั้นเรานาเล่ดีกว่า งั้นเรานาเล่ดีกว่า
นั่นเลยก็
<laughs> ร่องอะไรอย่างเดียว
บ่ ได้ทบทวนมาหลายโดนแล้วเนาะ
นี่วันนี้เราจะซั่วเป็ดสูตรแห้งสูตรนาเล่ผมเคยไปกินอีกเจ้าหนึ่งเขาเอาขานาเล่
ค่อยใช้เถอะ
เขาซอยขาใส่อร่อยมาก
ก็
มาหอม
เออเราก็ต้องก๊อปปี้ไปนำแล้วเราก็ต้อง
ครับครับผสมผสานเอา
อืม
คือซอยขาบางๆใส่แล้วเวลาเรากัดขาเข้าไปครับ โอ้แจ่มนั่นเลย
เอามาโรยหน้าวะหรือว่า
คือมันตอนจะซั่วตอนซั่วสุกแล้วเขาโรยๆแล้วก็ปิดแก๊สเลย หรือว่าเขาใส่ตอน <laughs> จำไม่ได้แต่ว่า แต่เขาใส่แต่อร่อย อ่ะเดี๋ยวให้นาเล่ทำเป็ดแป๊บนึงครับ เราสับเรียบร้อยนาเล่ก็ไปเตรียมของให้ลุงเด่นครับนาเล่ต้มใส่ใบหมอนพี่น้องใส่โอ้ยขาอ่อนนาเล่ไปสวนมาครับใบหมอน
ต้มใส่บักขามอ่อนครับ
โอ
<laughs> ขามอ่อนยักษ์
้ นี่
วันนี้เนาะ
ครับ
ต้มเป็ดใส่บักขามอ่อนบ่ต้องใส่ใบใส่หยังละบัดนี้
ครับนี่
สมปล่อยบ่ต้องมื้อนี้ป๊าดโธ่
ครับ น้ำเดือดมากแล้วนะเล่ใส่เลยไหม
ต้ม หม้อนี่มันรับได้ติโรงเรียนนี่
ได้อยู่ได้อยู่ใส่น้ำเพิ่มเอา
ฮะ ได้เลย
หรือจะเอาหม้อใหญ่กว่านั้นไม่มีอ่ะ
ต้มฮะ
ถ้ามีก็มีแบบ ใหญ่มาก
บ่ได้หม้อก๋วยเตี๋ยวที่มันต้น
หม้อตุ๋นนะหม้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวนะ
นี่มันก็เต็มหม้อแล้วนี่
โอ้เดี๋ยวไปหาให้งั้นนะ
โอ้
มาเลยครับ
มาเบิ่งตาเด้อันนี้เฮ็ดหยังซอยแต่น่ะซอย
ซั่ว
ซอยซั่วมื้อนี้เมนูซั่วซั่ว
ซั่ว อืม
เมื่อก่อนนี่ว่าสิซั่วโคราชบ่นี่แต่ว่าทางกาฬสินธุ์ทางอันไหนเขาก็จะว่ามันคล้ายๆกันว่าซั่นว่าเหมือนซั่วอีสาน
อ๋อ ครับ
อ๋อซอยอีสาน
แต่เอาซั่วอีสานเนาะเอารวมๆกันเลย
ตัวเด่นก็จะเอานี่ชุดต้มครับ
จ้า
ต้มโอ
ป๋าเธอพี่น้อง
้ เป็ดสองตัว
เบิ่งสูตรต้มดู
เป็นสองตัวครับนี่ชุด
ตัวละ3 โล
โอ
ต้มที่ผมเอาไปต้มในหม้อเดือดละ
้ โอ้ยคักคักก็เอาบุญพอได้เลยเนาะ
ต้มใส่มะขามอ่อน ใส่ใบมอน พี่น้อง
นี่ใส่นี่
นี่อันนี้
มะขามอ่อนใส่ใบมอนอีก
ใส่นี่ครับ
โอ้น้ำหวานจวกๆตัวนี้เนาะ
อ
นี่ตัวนี้เครื่องเคียงมัน
ื ม
ครับ นี่
ดูเนี่ยไหนก็มันก็จวกเลย
มานะครับสมุนไพรเยอะๆ จวบใส่ข่าใส่ตะไคร้ใบมะกรูดไปเลย
โอ้ยน้ำกระเดือดปุดๆเลยเนาะ
ใส่ใบหมอนเข้าไปนี่ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง
สอง
ตามด้วยเป็ดสองตัวครับอันนี้ต้มกินน้ำซุปมันกินเนื้อมันอร่อยแน่นอน
ปาดโถ่
ปลาเท่านั้นเลยอันนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าได้เลยนะเนี่ยครับพี่น้องดูนะต้มเป็ด
โอ้
โอ
หม้อ
ฮ้อนๆครับ
้ยสิบ่ได้เฮ็ดก่อน
บักใหญ่นึงว่ะเด้
สิบ่ได้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนี่โรงเรียน
ไม่ได้เผาเบิดเครื่องคดีลูกเด่น
ไงก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับพี่น้องฉลอง40,000กินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เนาะ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลยก็สิได้ได้สิแซ่บได้
ได้
โอ้ยน้ำตกเป็ดหลายกว่านั้น
นี่เนาะ
เดี๋ยวไปนั่งเฝ้าหมอทะ
จ้ารอแป๊บหนึ่งครับได้กินกันแน่นอนนาเลกับโรงเรียนจะจัดแบบโจ๊ะๆนะครับพี่น้องให้นาเลแล่ปลาแซลมอนแป๊บหนึ่ง สดๆเลยครับวันนี้ เพิ่งขนาดเพิ่งไปกินแซลมอนมาเมื่อวานนั้นนะเลย วันนี้ก็ยังโอ้โหดูครับสดมากเลย นี่
แดงแดงเนื้อใสมากเลยเลย
ครับ สีสันครับดู เราอาจจะปล่อยมาให้มันเย็นแป๊บหนึ่งมันก็มาแบบฟิตๆแต่เราอาจจะปล่อยให้มันเย็นแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังโอเคมากนะครับเดี๋ยวให้เราเลยหั่นแป๊บหนึ่งครับดู
จะเอาส่วนไหนครับ
เอามานะครับเจ้าของช่องตัวจริงสวัสดีครับก่อน
<laughs>
วันนี้จะมาดูนะเล่ แล่ปลาแซลมอนหน่อยมันเป็นเมนูโปรดของคุณนะ
ใช่ค่ะ
กินสเต็กใช่ไหม เอาแบบสุกๆนะ
ไม่
อะไร พอคุณชอบแบบสุกๆเดี๋ยวตั้งกระทะเลยย่างให้ปองคุณกินสเต็กหน่อย เอาสุกๆหรือเอาดิบๆไว้
ดิบโอ
เฮ้ย้
แสดงว่าได้
เอา
เฮ้ย
ลูกไม้หล่นไม่ไกล
เดี๋ยวได้เสียอยู่
ก็กินดิบมากก็ไม่ดีกินสักชิ้นหนึ่งพอเนาะ
เบิ่งวิธีตะลีแหละ
ชิ้นเล็กๆพอ
เบิ่งวิธีตะลีแหละ
เนื้อมันแดงฉ่ำน่ากินมากนะ
แม่อาจจะได้กินทั้งเยอะเลย แม่อาจจะได้เก็บไว้กระบอกละ
มาแล้วเลยจัดเลยจัดเลยครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วโรงเรียน
ไหนไหนละ เมื่อกี้เราไปชิมกันมานะทั้งในช่องของน้องอ้อยหอยใหญ่นะครับชิมกันแบบ
แค่ sample
sample
อันนี้เอาจริงเลยที่โรงเรียน
วันนี้มาจัด ครับ
เออ
เอาคำใหญ่ๆโอะๆเลยเด้อ
ซัดเต็มเลย เพิ่งไปกินซูชิมาก็วันนี้มาเจอของดีอีกรอบนึงครับ
ลุงเห็นว่า
เมื่อวานนี้ไปกินนาเล่ไม่ได้กินด้วยไงวันนี้ก็เลยแบบมาจัดให้นาเล่
ค่ะ
ได้ชิมอีกสักหน่อย ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ลุงเห็นว่าเอาเป็นเส้นให้ถึงเรียน
เอาเป็นเส้นเลยไม่ต้องตัด
ป่าโทษ
ว้าโถ
ไม่ต้องหั่นเหมือนเขากินสเต็กไปเลยครับ
คำหนึ่งเข้าปากเลยนี่นะ
ไม่ต้องหลายคำก็ได้
โอ้เต้
โอ้หันสามเราโรงเรียน
ไม่ต้องหั่นแล้วเอากินอย่างนี้เลยพอแล้ว
เฮ้ยเป็นไง
งั้นจะอุ้ยงั้นจะชอบเป็นช่องครัวลุงเด่นได้ยังไง
เพ่งแต่ละบัดนี้
นี่แหละเนาะกินแบบนี่เหรอ
โอ้
เฮ้ยนี่
โอ้ยเนาะว่าซั่นอย่าอ้อยว่า
ก็จิ้มก็กินเลย
อะ เฮ็ดจังไดล่ะ
เอาลองกินดู
เอา
สาธิต
ถ้ากินไม่ได้ก็อาจจะคายออกเหมือนเดิม เดี๋ยวน้องนุช ขออนุญาตใช้มือเลยดีกว่า
เอ้ยอ่ะ
กินปลาดิบมันต้องกินอย่างนี้นี่
อ๋อกินแล้วก็กัดกินจังซี่เลย
โอ้ยกินอย่างนี้ไง
อ๋อเห็นช่องเวียดนามเขากินเป็นตัวของเสียโรงเรียน
อ
ผมืก็ไม่เคยดูช่องไหนกินอย่างนี้นะ
ม
เห็นไอ้เวียดนามหรือว่าเขมรนะ
โอ้ อืม อืม เป็นไงลุงเด่น
อื่นน้ำลายน้ำอยู่เว้ย
วาซาบิพิกกี้
เอ้ย นาเลอดใจว่าได้เลยว่าซั่น
อื่นน้ำลายน้ำอยู่
หวาน
อือหือ อือหืออืม มันบ่แม่นซีนเด้อนั่น
แต่นั่นเลย
ไม่ต้องที่มากินเลยหวานนี่มากเลย
เออ
แต่เนี่ยนักเรียนเริ่มไต่เต้าอาจจะว่าถึงไอ้ ระดับอาจารย์คือโรงเรียน
อืมอืมอืม
เลยหวาน เต็มปากเต็มคำ
นี่
ให้รอบสองแล้วเนาะผู้ชาย
โอ้ยนาเล่ไหม เป็นไงน่ะหวานคำใหญ่เต็มปากเลย
เดี๋ยว ขอเพิ่มวาซาบิเอง ส่วนผสมอย่างนี้ต้องวาซาบิโรยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ นี่นะไม่ต้องใส่ซอสได้ความหวานจาก เนื้อแซลมอนแท้ๆ
อืม
โอ้ยชิ
อร่อย
โอ้ยชิ
ผักก็ละ ว่าไง
เติมหน่อย เติมอะไรเงี้ยน้อยเลยดีกว่า
อืม นั่นเลยกำลังทำความคุ้นชินอยู่เขาจะไหม
อันนี้คำสุดท้ายผมเจอแต่อันเนี้ยใช่เลย
เอานั่นเลยเอาก็เอา
หวาน
อืม
ตามใจตามใจเอ้ยตามใจโค้ด
เออ
โค้ดสั่งเอ้าเฮงไหนได้
นาเล่จะพิสูจน์พี่น้องพิสูจน์รักแท้ สู้พริกอุบลได้หรือเปล่าลองดู
อืม
พริกอุบลจะสู้วาซาบิพิกกี้ได้ไหมนับ1 ถึง 3 1 2
คุ้นชินแล้ว
3เอามีหน่อยมีหน่อยมีหน่อยได้อยู่ได้อยู่
เออ
นาเล่ร้องไห้อยู่แล้วพี่น้อง คิดถึงสาวลาวใต้หรือเปล่าเนี่ย
เมื่อบางคนนั่งยิ้มนั่งยิ้มตลอด
ของคุณอยากลองเนี่ย
มันต้องกินอย่างนี้มันเข้าท่ามาก เราไปซื้อร้านอาหารเขาไม่กล้าขายให้เราอย่างนี้แล้วนะเลย พี่ต้องจุ่มอย่างนี้เลยนะ ของพี่กี้นี่มันไม่ต้องพูดถึงนะครับ ความ
วาซาบินี่อืม
เป็นวาซาบิเขาอะ คือเข้าถึงเลย
อ่ะ เดี๋ยวนะเรียกให้มันเนาะบัดนี้ครับโอ้โหพักละ
จ้า
คุณละไม่ต้องใส่วาซาบิเหรอ พ่อไม่ให้กินเยอะนะกินคำสองคำพอนะ
ขอบคุณ ครับชิมดูหน่อยอู้เป็นยังไงครับแต่ว่า
แซ่บ
อูมามิเตะเขาเอิ้นว่าจั่งใดแม่นเนาะ
ฮะ
อุ้ยสิ
โอ้ย
ฮะอุ้ยชีอูมามินี่คือหยัง
เอาไปอะไรปะคุณ โห
ก้างตะลูก
พิเศษพิเศษก้างอันหนึ่ง
แถมก้างอ่ะ
เอ้ยตาเรียกว่าฝีมืออะไรวะ
โอ้ยอันนี้มันเชื้อตะเล่เลยมันเชื้อพ่อเด่นนี่คุณนะ
เพราะพองคุณชอบกินสเต็กไงเดี๋ยวเอาไปย่างให้สุกดีกว่า
เด็กต้องกินสุกๆนะครับกินดิบเยอะไม่ดี
เนาะ กินสเต็กหรือจะกินสด
ไม่รู้ไม่รู้ ให้แม่ซิมึงนะแม่
ดอก อันนี้
โต๊ะเข้มเตอะ มันก็เค็มสิ
อร่อยครับ
เค็ม
ควาบก็ให้นี่เดี๋ยวแล้วนอกจากนั้น เดี๋ยวน้องอ้อยก็จะยำจะผ้าให้เราชิมด้วยนะ
ค่ะพี่อ้อยเดี๋ยว อ้อยจะเฮ็ดแบบ
เฮ้ยโทรเรียกยิงแดงมาเลยใกล้ใกล้มาหรือยัง
คุก โทรบอกแล้วว่าอาบน้ำจะผ่านหนึ่งเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอเคโอเคนาเรก็ทำต่อนะครับนี่
เชือดต่อครับ
น้องอ้อยเดี๋ยวพระให้ชิมด้วยนะ น้องอ้อยรู้สึกว่าพรุ่งนี้เราจะมีนัดกันด้วยนะพรุ่งนี้น้องอ้อยจะพาไปเที่ยวสาวเราโอ้โหไหนโชว์หน่อย
เสร็จแล้ว
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยน้องอ้อย
แซ่บค่ะ
แซ่บๆยำปลาแซลมอนค่ะ
โอ้โห
ขอเปลี่ยนมองกันเด้อ
เอาเปลี่ยนมองน้องฝ่ายเปลี่ยนมอง
ขอเปลี่ยนมอง
ฮะ
ขอเปลี่ยนมองกัน
เธอย้ายสังกัดเลยเหรอ
ไม่ต้องกัดอ่ะ
กินน้ำยาอ้อยนี่แหละ
เอ้ยเอา
ขอซิมฝีมือยายอ้อยบังกัน
ปลาเดี๋ยวมาแล้วครับเมนูปลาแซลมอนเราเมนูแรกออกมาแล้วครับ
ต้องซิมฝีมือพี่อ้อยกัน
ยำแซลมอน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
แซลมอนปลาร้าเหรอน้องอ้อยเนี่ย
แซลมอนปลาร้านะเนาะ
ค่ะปลาร้าใส่ปลาร้า
ตะเล่มาลองซิเบิ่งตะเล่
เดี๋ยว เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
เฮ้ยกินกับหัวหอมใหญ่นะ แค่นี้ ไม่
สุดยอดเลย
วาซาบิน้องอ้อยไม่สู้ต้องใส่น้ำปลาร้า
อ๋อ
อืม
มันจะเข้ากับร่างกายเลยใช่ไหมน้อย
อร่อยอร่อย
อืม
ความเขาให้เห็นไหม
ใช่ไหมลุงเด่น
อืม
ไม่ยังกินไปก่อนลุงเด่นเจอชิ้นใหญ่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
เจ้
อืม
โอ้สีสันน่ากินมากเลยครับ น้องอ้อยเป็นเอาไปขายหน้าร้านได้ไหมน้อยอย่างเงี้ย
ขายจานเท่าไหร่คะลุง
อืม
ฮะก็จานละ120จานละ200ได้อยู่อย่างเงี้ย
เด่น อ๋อนึกว่าจานละ99ที่เหลือลุงเด่นออก
โอ้
<laughs> เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เดี๋ยวสนับสนุนปลาแซลมอนหนึ่งตัวแล้วกันนะถ้าจะขายอ่ะ
อืม
เดี๋ยวซื้อปลาแซลมอนให้ตัวหนึ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาตัวแรกเอาเป็นทุนไงขายได้สัก2,000นะตัวนี้ต่อไปก็ หรือว่าเดี๋ยวพี่หาทุนให้
ฮะ
พี่โทรยกหูกริ้งเดียวล่ะ
อ๋อ มันก็เข้าท่าอยู่นะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราวางแผนกับน้องฝ้ายกัน
ได้ยินแล้วก็โอนมาเลยนะเดี๋ยวจะบอกพร้อมเพย์ให้
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอา2ตัวแล้วกัน
ฮัลโหลฮัลโหล อืม
ขอเป็นทุน2ตัวที่เหลือหากำไรเองใช่ไหมได้ไหม
เนาะ อืม
มาถึงก็ให้นาเล่แล่ๆให้เป็นอย่างเงี้ยให้เป็นชิ้นๆฟิตไว้ใครมาก็หั่นแล้วก็พล่าให้เลย
เลย
ก็ได้ทุนละ
อืม
2ตัวขายได้กำไรสัก 5,000ก็
ขอบคุณ แซลมอนน้ำปลาล่าของยายอ้อยด้วยจ้ะ
จ้าเอา
คุณค่ะ
อร่อยมากๆ
คุณเจ้าภาพเช่นกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหญิงดาโอ้ยอาบน้ำมาก
สวัสดีค่ะ
รอนานเนาะฝ่ายเนาะ
ปุยลุยเลย
รอนานเนาะ
รอนานมาก
ปาดมื้อนี้มาเจอเมนูปาดคือจานใหญ่แท้พุ่นน่ะ
ลองซิมเบิงลองซิมเบิง
อันนี้อีหยังนี่มันคือบ่คือกัน
ยายอ้อยเป็นคนเฮ็ดอะ
อันนี้ยำปลาร้าอันนี้
อ๋อ
ใส่ไอ้วาซาบิจักหน่อย
อีหยังกับอันวาซาบิจ้ะ
อ๋อลากับวาซาบิเนาะขอ
มากันไดเอ้า
อันนี้
<laughs> เอามาทางลาก่อนเลย
อันนี้ขอที่มันเป็นอันใน
อืม
ธรรมชาติของเฮากันเนาะ
ชวนหญิงดามาบอกหรือยังเนี่ยวันนี้ว่าชวนมาทำอะไร
ใส่มาหยังวันนี้เอา
ได้ยินว่ามาฉลองซับอันใดบ่
อ่
เด้
แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นซับคลิปใด
า
เดี๋ยว
ฉลอง 40,000 ซับในช่องครัวลุงเด่น
ซับคลิปใด
Family
โอ้ยอันนี้ครัวลุงเด่น
อะนะเอา
Family บ่
เอาผู้ทำมากันแสดงความดีใจนะ
ยังว่า เออดีใจแสดงความยินดีนะ
แตกควบๆเลยมาดิ
ฉลองน้ำกัน
ลาเป็ดเด้อ
อืม
นี่เด้อ
อ่ะ ซิมซิมซิม
เว้ยน้ำลายแตกหอม
โอ้ใครน้องอ้อยเปิดเสียงคอรัสเหรอเนี่ย
ใช่เอฟเฟกต์ให้น้องดา
แบบ
เป็นไงสับเนาะ
เออ
ครับ
ลองใส่อันนี้มึงดู อันนี้ใส่วาซาบิ
อันนี้วาซาบิเนาะ พี่อ้อยเตรียมตัวเด้อบีบจมูกขึ้นหัวซอยกันเด้อ
เออยังว่าคันใหญ่สมัครแล้วอ่ะ
แม่นบ่ บีบดังซอยเด้อเดี๋ยวมื้อนึงเดี๋ยวสิกุมหัว
อะลูกอ่ะ
อืม
เห็นกินมันได้กันไล่แตกน้ำเนี่ย
เอาเยอะไว้เอาแม่จัดอีกจัดอีก
โอ้ยเอาอีกด้วยว่ะ
แบบ
แต่ว่าต้องอัน
นี่ดีกว่า
ต้องจงท้องไว้กับต้มเป็ดเท่านั้นเด้อ
แต่ว่า
ต้มเป็ดหม้อใหญ่
อัน
ได้ยินเสียงอีหยัง
อันทางนี้มันก็บ่แม่นสายใหญ่ปานใดนั่นน่ะนั่นเด้
สายล้ามันบ่
สายล้าสายล้า
เอาจัดไป
อืม อืม
อืม
อืม
แซ่บเป็นกลัวล้างปาก
เสียบฝีมือเจ้าของ
เออ
เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองมันบ่
แซ่บเอง อืม
โอเคค่ะ
แซ่บ
เดี๋ยวทานั่งกินพร้อมกันเลยเนาะ
ยิงดาเอ๊ะ น้องดายังมานี่
เดี๋ยวรอกินต้มเป็ดกับซั่วเป็ดใช่ไหมลุงเด่น
ดาอันยังมานี่
ใช่ครับเรากินพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
จ้า
ครับก็เป็นเมนูเด็ดเมนูไฮไลท์ของเรานะครับวันนี้ก็มีแซลมอนนี่แล้วก็มีนี่ แล้วก็อันนี้นี่ ซั่วเป็ดหอมอะไรเนี่ยหอม
หอมอันนี้หอมอันนี้
ต้นหอม
หอมหอมหัวหอม
หอมนั่นเลยเอาไปรวนใส่
หอมหอมที่ล้วนใส่กระเทียมลุงเด่น
นั่นเลยเอากระเทียมไปเจียวก่อนโอ้หอมมาก
อืม ถึงกับเจียวโรงเรียน
ครับ
เอาไปคั่วใส่
หัวใส่กันเล่นมาเนี่ย
แค่นี้ก็
ครับ
กัน
เป็นอาแซ่บแล้วเนาะ
ก็เลยหอมเลยทีนี้ครับนะเดี๋ยวเราชิมพร้อมกันดีครับเทคนิคการทำและวิธีทำนะน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกเก็บรายละเอียดให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมกันเต็มนะครับตามไปดูได้นะครับนี่
อันนี้ เวทีขึ้นกองกลางเลยโรงเรียนนี่
โอ้น่ากินมากเลย ค่ะนาเล่
ซั่วเป็ด
ให้ยิงดาโชว์นิดนึงนะยิงดามาทีหลังอยากให้ FC คิดถึงอยากจะให้ยิงดาโชว์ให้ดูหน่อย
ซั่วเป็ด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  โรยด้วย
ฮอตรสตัวไหน
จ้ะ
ผักไอ้นี้น้อยนี่แต่งหน้าหน่อยเนี่ย
โหระพาใบสองใบนี่ครับหน้าตาของ
แต่งหน้า จัดไป
นี่โอ้โห
หอมเนาะ
น
หอมี่
ครับซั่วเป็ดครับ
อ๋ออันนี้ซั่วเป็ดบ่ลุงเด่น
ซั่วเป็ดมาไม่ลาบเลยเอายิงดาเชิญชวน
อ๋อ
FC มาชิมหน่อย
มาเด้อ FC ทุกคน FC ช่อง
ครัวลุงเด่น Family
ครัวลุงเด่น Family มากินซั่วเป็ดน้ำกันค่ะกินหอมแห้ง
จ้ะ จ้ะ นั่นแหละ
<laughs> น้ำลายไหล
แต่ว่าของนาเล่มีพลัดนะครับพี่น้อง
ครับ
นาเล่นี่ต้องใส่พลัด
มาถึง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 
ช่องเบรกช่องเบรก
กับโอ้โห
นาเลต้องเข้มข้น ไม่เข้มข้นนาเลกินไม่ลง
นี่ ไม่นอน นี่พี่น้องดูโอ้อย่างนี้เลยครับจัดหนักจัดเต็ม
โอ
นะ
้
โอ้
ครับ
ย
ดีลุงเด่นนี่ก็ใส่ได้ทุกอย่างเว้ย
ไม่ว่าแม่นราตีมาโฆษณาได้เนี่ย
นั่นเลยปิดโลโก้ไปเรียบร้อยแล้ว
ขาดไม่ได้ค่ะไม่ได้
คือต้องการความพลัดความขมใส่หมูใส่วัวได้อันนี้ไม่ได้โฆษณาคือนั่นเลยเขาใส่กินอย่างนี้จริงๆนั่นเลยเขาก็ชิมอย่างนี้มาประจำนะครับ
ใจจริงๆ
ต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับขอบคุณสำหรับ 40,000 Subscribe นะครับโอ้
ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่
ครับให้ความรักความเมตตาเรามาจนถึง 40,000 เนี่ยเนาะ
ติดตาม ค่ะติดตามน้องฝ้ายเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายแล้วก็ให้ความรักความเมตตาด้วยคำชมแล้วก็คำติชมทุกอย่างน้องฝ้ายก็จะน้อมรับแล้วก็เอาไปพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะขอบคุณมากนะคะ
กินอะไรมาพูดดีจังเลยในวันนี้
อุ้ย
มันเลื่อนใช่ไหมมันเลื่อน
กินอะไรมาพูดดีจังเลย
ไม่ก็ดีใจแหม
ดีใจได้หมื่นได้
เวลาพูด
มาจากใจ
40,000
รอสปอนเซอร์ใหญ่เนี่ย
เนาะเป็นความรู้สึกจากใจเนาะ
โอ้เป็นได้แสนมาเยอะดอกแต่นั้น
นั่นเลยให้พอแล้วเนี่ย
กดแสนกดไอ้กดแชร์หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับครับ นี่เป็นไฮไลท์ของเมนูเราวันนี้เลยครับนี่พี่น้องเปิดมาป๊าด
โอ้
หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ๆ อุ้ยทำเฝอเหมือนร้านโตโต้เนาะ
อื
เฝอเป็ดเท่าครับเฝอเป็ดครับเนี่ยพี่น้องเอาน้ำนี่นะราดบนเส้นเปียกนี่กินกับผักกินกับกะปินั่นแหละ
ม
กินกับพริกจี
พอแล้วก็น้ำลายน้อยเนาะ <laughs>
นี่ดู ใส่ใบหม่อนนะครับต้มมาเนี่ยน้ำซุปไม่ต้องพูดถึงนาเล่ใช้มะขามสด
แต่สีน้ำก็เป็นแต่เข้มข้นแบบ
โอ้ยซดเข้าไปนี่ ร้านอาหารญี่ปุ่น แข่งได้เลยแหละ
หมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราชิมพร้อมกันครับพี่น้องแป๊บหนึ่ง
จ้า
อร่อยแน่นอนขึ้นสู่เวทีกลางอีกแล้วครับนะพี่น้องสำหรับ
ค่ะ
40,000 subscribe เอานี้มีข้าวเหนียวร้อนๆนะ
ถึงเวลาแซ่บๆแล้วบัดนี้
นี่แซ่บๆ
เอาวันนี้เลย
ต้มเป็ดก็ตุ๋นมาอย่างดีเดี๋ยวดูว่าร้อนขนาดไหนนะตุ๋นต้มเป็ดมาแล้วก็ดู
เอ้าหันไปมีจานอยู่ด้วยล่ะแต่มีจานให้มันเลย
นี่
จาน
ไอความร้อนยังขึ้นอยู่ครับโอ้ทำไมถ่ายอย่างนี้ไม่เห็นไม่รู้เปิดแฟลชแรงไปหน่อย <laughs> เปิดแฟลชแรงไป
นี่อายคน
โอ้นี่ร้อนร้อนร้อนจ้าร้อนร้อนจ้า
เครื่องนึงก็ได้นี่
โอ้นั่นเลยจะเอาพริกป่นเนี่ยใส่ลงไปในต้มด้วยนะครับ
เอาครึ่งนึงก็ได้นี่
ตักออกก่อน
เอาก่อนยังบ่เอาผัดบ่
นะขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก
ค่ะ
ข้อความขอบคุณทั้ง
ค่ะ
คำชมและคำติชมนะครับเราก็
ทำ ค่ะ
น้อมรับเสมอนะครับ
ก็ เฮาก็สิยอมรับแล้วเอาไปพัฒนาแล้วก็ อันใดที่บ่ดีก็สิบ่ทำแล้วก็ ไปพัฒนาให้มันดีขึ้นก็ดีแล้วจ้า เออมามื้อนี้มากินลาบเป็ดเอ้ยยังซาเป็ดเหรอซั่ว
ซั่ว
ซั่วเป็ด
เป็ด
จ้า
เอาบ่ได้เล่นเลยบ่เนี่ย
ชิม จานนั้นเลยจานเลยจานเลย นี่ดูสีสันของซั่วเป็ดทะเลนี่ครับ
ต้มน้ำซุปมันก็
จ้ะ คือเก่าละจ้า
โอ้แซ่บหลายพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล้องนั่งกินข้าวพร้อมกันครับก็เป็นบรรยากาศดีๆนะอากาศสบายๆเชียงราย วันนี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องทางภาคอีสานด้วยนะ มี FC หลายท่านหลายคนแบบเอาลงใน
อืมฝนตก
Facebook ส่วนตัวผมเนาะโอ้โหแบบ
น้ำท่วม
ตกหนักมากแถว นู่นน่ะขอนแก่นแถวชัยภูมิแถวอะไรนั่นเลยฝนตกขนาดเลย
เพชรบูรณ์บ่ได้ยินข่าวเพชรบูรณ์
แต่ว่า มันคิดย้อนหลังทบต้นทบดอก
ครับคือก่อนหน้านี้เขาก็ท่วมอยู่แล้วนะเขามาเจอท่วม
ไม่ 3-4 ปีก่อนมันแรงไง
อ๋อ ครับก็เลยจัดให้เต็ม
วันนี้ก็เลย
เลยจัดหนักเลยประมาณทีหนึ่งจัดให้เลยเหรอ
ย้อน ทบต้นทบดอกไปเลยเดี๋ยว
ครับเหมือนนาเล่ไปขอเขาไว้เยอะหรือเปล่า
คือของเฮานี่ละ
<laughs> จ้าจ้าเดี๋ยวชิมด้วยกันนะครับ สูตรของนาเล่นี่คือมันลืมไม่ลงจริงครับกินกับข้าวเหนียวเนาะกินเป็นกับข้าวได้กินเป็นกับแกล้มอร่อย ชิมดูกินได้จะรีเด้อกินได้ครับตามสบายมา
ละมุนนวลอร่อย
หอม
ตัวนี้อร่อยนะเลย
หอมเนาะ
หอมอีหลี
เข้มข้นอร่อย
มีเลือดนี่ร้อยเลือดแล้วนี่
เป็นจั่งใดยายอ้อย
เนาะ
เป็นจั่งใด
อืมได้เวลาแล้ว
แซ่บปะ
อืมกลับเลย
ฟังเสียงครับ ใส่กลืนไปเข้าไปนี่กรอบเลย
เนื้อเป็ดต้มกับเปื่อยเปื่อย
ได้ไหม ครับก็ถึงเวลานี่กินจริงๆแล้วกินกับข้าวเหนียวอย่าลีกินเด้ออย่าลีเด้อ ก็
มันร้อนเลยเนาะ
ครับ
ผักนะมากสุดยอดเลยค่ะ
แกก็แซ่บ ต้มก็แซ่บยอดเลย
ต้มเป็ดต้มเป็ด
ครับ
น้ำซุปเป็ด หอมกลมกล่อมนี่นะเล่ทำแจ่วด้วย
ตอนพิเศษแล้ว พี่ออยเจอตอนพิเศษ
สิกินแล้วนะ ไตค่ะไต
VIP ผมว่า
ซอสเอาซอสเอา
สูตรซั่วนี่มันหอมดีเนาะมันเจียวกับกระเทียมแล้วได้กลิ่น กินกับโหระพา
เคยกินแบบนี้ในร้านอาหารบ่โรงเรียนไปหลายๆที่ นี่บ่
เคยเจออยู่นะแต่ไม่ค่อยบ่อย
ส่วนมากจะเป็นลาบเนาะ
มันเป็นลาบมากกว่า
ลาบกลัวก็ธรรมดา
เนาะยาลีชอบกินแซลมอนเนาะ
หอม
มันเป็นน้ำปลาร้า
แซ่บบ่ยังได้แซ่บมาก
แม่นเขาน่ะผักของเป
แซ่บๆกินเมื่อกินแม่เป็นตัวแล้ว
ยาลี กินปลาร้าเอ้ยกินแซลมอนด้วย
กินแล้วสองสามกินก็โอ๊ย รู้สึกมีไงแซ่บ นี่เป็นจังซี่เนาะเขาก็เคยกิน
กินกับโหระพากับเขากันเลยอ่ะ
โอ้โล่งคอ
โหระพากับหอม อันนี้ก็หอมกินเข้ากันเลย
หอมใบหม่อน โรงเรียนว่ามีใบกระท่อมสิวันเนี่ย สวนใบกระท่อมโรงเรียนว่า
ต้องรอนะเลยก่อน ต้องรอคลิปลุงเด่นก่อน
มันเขาว่าต้องกินกลางแดดด้วยโรงเรียน
ต้องเก็บไว้มันบ่
มีคนฝากมาให้เลยอยากลองยังเกิดมายังไม่เคยไง
เขาว่านะ
เขาว่า
ห้ามกินกลางฝนต้องกินกลางแดดก็ว่า
เพราะว่า
ไม่รู้
รู้กัน
เพราะว่าต้องลองก่อนถึงจะรู้
เออในเด้อ
เอาขอยืมไปซับญี่ปุ่นมืออื่นนี่บ่ได้บอก
กลางแดด
กลางแดดแล้วเด้อ
ใช่
เดี๋ยวสิมาบอกว่าเป็นยังไงเนาะ
ฟ้าฝนมาทีว่าเรียนหนาวสั่นยงๆไป
เขาว่า
บ่รู้
เดี๋ยวต้องลอง ไม่เกิดมาไม่เคยเลยนะเลย
เนาะ
จริงๆยังไม่เคยเห็นใบตัวจริงมาด้วย
ดาเที่ยนึงที่ดาคำแดนมาเนาะใช่แดนเนาะแต่ว่าเอ้าตำรวจ
เอ้าดามาจาก
ไปได้ก็ ได้คำจากเศร้าจากไปใจมาก
ก่อนที่จะได้บัตรประชาชนเหรอ
เออก่อนที่จะได้บัตรไง
คือสองสัญชาติเนี่ย
ก่อนที่จะได้บัตรมาแต่ก็ว่า
โอ้จริงแล้วมันออกความจริงมาพูดอะไรอีกแล้วแหละ
แต่ก็
เธอมาจากไหนบอกไว้ดี
เอาเป็นความลับเป็นความลับอันนี้สิว่าเรื่องต้องคนบ่หูเนาะคนมันบ่เคยเห็นไผมาเก็บใบไม้ใส่กระเป๋าเดินทางมาสองกระเป๋า แล้วตำรวจก็มาจับเขาให้หยังก็แค่ใบไม้ อีหลีเดี๋ยวข้ามแดนมาเดี๋ยวบ่หูเนาะ เขาก็บ่ฮู้มันเป็นใบกระท่อมบ่ได้พ่อเห็นอันนั้นจังว่าอ๋อมันผิดกฎหมายสมัยก่อนเนาะ
นึกว่าเป็นใบเมี่ยงเลยเหรอ
เออนึกว่า
เมี่ยงที่คนเหนือเขากินกันอ่ะ
มาฮอเตะ
อ้าว
มันกับใบหยังกับบ่ฮู้เฮาว่าเต็มกระเป๋าเดินทางเขาก็เปิดไว้แล้วเขาก็ถ่ายรูปเต็มอยู่ ใบไม้ซื่อๆก็เก็บมาหลายกระโดดกระเดียในความเกิดเฮา
ทำไมเธอไม่ขอหนูขอสักสองใบได้ไหมพี่
พอยังใบไม้แม่เขาก็คิดว่ามันเป็นใบไม้แม่ไผสิเก็บใบไม้
มีดาบอกเนื้อใบบอกกอมใบมะคอมใบอะไรนะ
เหมือนใบฝรั่งเลย
ใบมันเป็นใบสีดา
เออใบใหญ่ๆแต่ก็ว่าเก็บมาหยังวะเขาก็ย่างเบิ่งเขาก็เซยเขาบ่รู้เรื่อง
ดำหน้าเห็นเขา
คือคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ชิม
เขาว่าต้น
แบบนี้ก็จะได้เห็นของแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ต้นสีดา
พรุ่งนี้เอาไปขุด
สีดาเลย
ที่โปม
ตายแน่กี่ปม
ต้องดูว่า
แดดบ่แดดบ่
มีสองอย่างที่โกงตายหรือว่าเอาตาย
ต้องเบิ่งสภาพผู้ใดสิกินเงี้ยวๆนี่
หันเป็นคนนี่แล้ว
เอาสดกันอร่อยมากนะครับ
มันดีขนาดเลยอ่ะแต่ยังร่อง ตอนติดตาม
อุ้ย ยำแซลมอนก็แซ่บๆยายอ้อยแซ่บ
เป็ดกับเปื่อยเปื่อย
หอม
น้ำซุปต้มเป็ดวันนี้
แบบ เออเบิ่งใน
หอม
โอ้ได้เรื่องเนาะ
เนื้อ เปื่อยขนาดเบิ่งพุ่นน่ะลุงเด่นอืม
หอมสุดยอดเลย หอมใบหอมยังก็หอมยังก็หอมหอมปีนี่ไหม
ครับหอมใส่ต้นหอมนี่เนาะ
บ่ต้องออมเลยยังมีบ่น่ะยังเอามาแค่20%นี่ต้มเนี่ย
เดี๋ยวนี้ให้จารีห่อใส่ถุงไปกินด้วยฝากไอรีก็ได้
ในที่จริงอ่ะมัน
อืม ได้
ครับ ก็นั่งกินกันไปยาวๆนะครับเป็นบรรยากาศดีๆขอบคุณ FC ขอบคุณทุกกำลังใจอีกรอบนึงนะครับน้องฝ้ายเนาะ
ครับ ที่เฮ็ดให้โรงเรียน
ครับ
Family มีวันนี้
ค่
ครับ
40,000 ครับ
ะ
40,000แล้วครับนะ
มาถึงในวันนี้ก็
แต่วันนี้ก็ขอบคุณ
ปลาบปลื้มใจ
จ้า
แค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว
ขอบคุณ ดีใจมาก
แล้วก็จะขอขอบคุณมากๆต่อไปที่ซอยกดไลค์กดแชร์อีกต่อไปครับ
ครับ ครับ
เนาะ
ค่ะ
บ่แทนบ่
ครับ
ฝากติดตาม
บอไอ้นั่นเล่นี่ล่ะ
ดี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 
ฝากติดตามต่อไปเนาะ
คือแต่ว่า ถ้าเรามีวันนี้ได้นะมี
ฝากติดตามมาได้ครับ
FC นะครับนะและขาดไม่ได้เลยคือทีมงานเราที่
ค่ะทีมงานเฮาก็
ให้ความรักแล้วก็ดีใจดีกับเรานะครับขอบคุณน้าเล่นะขอบคุณหญิงอ้อย
ค่ะ คืออันนี้คือแบบ
ค่ะขอบคุณ
น้องอ้อย
ทีมงานก็เหนียว
ค่ะ
ก็ไม่ว่า
แน่น
ครับขอบคุณหญิงดาคน
ค่ะ
ในฐานะ
สวย
อืม
ครับ
ทีมงานกันเหนียวแน่นแล้วก็
มันอะไร
ครับ
ให้ความรักกับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันมา
มัน
ครับ
ตลอด
แต่ว่า
เป็น
Family คือครอบครัวเนาะ
ครอบครัว
ครับ
มันอันนี้ก็ซ้ำครอบครัว
มีความสุข
ก็มีแต่พี่น้อง
เดียวกัน
ครับ
แต่พี่แต่น้องกัน
ทุกคนนี่มันซ้ำครอบครัวเดียวกันครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือท่านผู้ชมนี่แหละ
ผู้ชมนะ
ครับ
คันบ่มีท่านผู้ชมก็บ่ได้มาถึงจุดนี้คือกันนะ
ครับ แล้วก็จะนำเสนอเมนูดีๆการท่องเที่ยวการเดินทางการทำอาหารให้เพื่อนได้เห็นติดตามกันไปยาวๆนะครับทั้งช่องครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นแล้วก็
เอาลุงเด่น
ครัวลุงเด่น Family นะครับเรา
น้อมรับคำติชม
ครับ แล้วก็ทีมงานขอตัวไปแล้วนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
นั่งกินกันไปยาวๆนะครับก็บรรยากาศก็กินกันไปเรื่อยกินข้าวกินน้ำกันไปแล้วก็ฝากช่องน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกด้วยนะครับเพราะว่าน้องอ้อยก็
จ้า
ค่ะ
ครับ
กลับมาแล้ว
มีมาแล้ว
มาแล้ว
ยูเทิร์นยูเทิร์นยูเทิร์น
ยูเทิร์นกลับมาแล้วครับ comeback กลับมาแล้วนะแล้วก็พรุ่งนี้น้องอ้อยจะพาลุงเด่น
ไปหาผู้สาวเรา
ไปหา
ไปหาสาวลาวเหนือ
เอา น้องฝ่ายหันเพิ่ม
ก็จะสนุกสนานแค่ไหนก็รอติดตามใน EP พรุ่งนี้ด้วยกันนะครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ฉลอง40,000 ซับจ้าเนี่ยค่ะก็เป็น
ครับ
ต้มเป็ดซ่าเป็ดแล้วก็แซลมอนนะคะมากินข้าวนำกันได้จ้ามา
ครับ วันนี้จะทันกินข้าวอิ่มแล้วทันเอาไปไหนนะเมื่อกี้นั่งอยู่นี่
จ้า
ไปเอ็นละไปพัก
อ๋อจะทันไปกินก๋วยเตี๋ยวมาก่อนตอนเย็นๆ
ไปเลบานอน <laughs> ไปทันไปเลบานอนละ
คุณยายไปอุดหนุนพี่อ้อยเห็นบ่มื้อนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไปกินน้ำเงี้ยว
ไปกิน
ครับ
แน่เศร้า
ก๋วยเตี๋ยวนะ จ้า
หรือว่าใครอยู่อำเภอเวียงเชียงรุ้งมาอุดหนุนน้องอ้อยได้นะครับ
ค่ะ
ร้านน้องอ้อยหอยใหญ่
บรรยากาศดีเนาะ
ดีอยู่หน้าหนอง
ๆบ้านน้องหวายบ้านน้องหวายค่ะผู้ใดมาบ้านน้องหวายนี่ซ้ำพี่ซ้ำน้องเบิดเนาะค่ะเนาะไปมากกันดีใจแล้ว
กลางสวน ครับ ครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
ดี
มาเที่ยว
กะ
ครับผม
ชม
มื้อนี้ก็ยินดีกับน้องฝ่ายกับ
ค่ะ โอ้ยขอบ
ช่องเฟมิลี่นะคะยังไม่ได้แสดงความยินดีเลย
จ้า
คุณค่ะขอบคุณ
จ้าโอ้ขอบคุณน้องอ้อยหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ยายอ้อยด้วยกัน
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณอะไรขอบคุณยาย
กะ
ครับผม
ดาขอบคุณตาเล่ขอบคุณยายลี่
ขอให้รวยรวยล้าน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 
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็ขอบคุณยายท่านแล้วก็ขอบคุณFC ล่ะ
ครับ
ผู้อยู่เบื้อง
นั่นเลยคือขอบคุณทุกคนคือกันล่ะที่ให้นนเล่มีท้องอิ่มท้องเต็มทุกมื้อนี่
นั่นแหละ
<laughs> ได้มาปากท้องปาก
บอกว่าจบเนาะไม่แต่อยากขอบคุณนะคะ
ครับ
ปากลิ้นอยู่นี่
เนาะ
ครับเอ้าก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะนั่นเลยเนาะขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณ
แม่ก็ ครับ
FC ทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครัวลุงเด่น
ครัวลุงเด่น Family
Family
Family ไปแล้วครับเราทีมงานขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครั
ครับผม คร บผัมขอบคุณหลายๆครับผม
บ กินกับคนคำกินกันแซ่บๆไปเลยทีนี้
ไม่ลืมเลยนะของคุณมานั่นนะ ของคุณไม่ใส่
เอา ของคุณกินข้าวก่อนเพื่อนเราไปแล้ว
ของซองไปแล้วอยู่ใส่เพื่อจะของซองกินแซลมอนเราก็ไปแล้ว
ทำการบ้าน
เอาจัดกันเลยครับจวดๆเลย